ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเตือนภัยห้ามุกเด็ด SMS ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนครับมุกที่หนึ่งอ้างว่าประวัติดีชักชวนให้ทำงานกับแอปพลิเคชัน TikTok ครับจะมาในลักษณะนี้นะครับมุกที่สอง อ้างว่าเป็นตัวแทนของ แอปพลิเคชัน Shopping Lazada หรือ Shopee นะครับชักชวนให้ทำงานเช่นกันนะครับมุกที่สาม บอกว่าเป็นธนาคารครับชักชวนให้กู้เงินแต่จริงไม่ใช่ครับ เขาคือ แอปพลิเคชันเงินกู้นอกระบบนะครับมุกที่สี่บอกว่าจะให้ความช่วยเหลือเป็นตัวเงินให้คลิกนะครับเช่นกันครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันเงินกู้หรือไม่ก็ชักชวนเล่นการพนันออนไลน์นะครับ มุกที่ห้านะครับอ้างว่าได้รับโบนัสเงินฟรีนะครับคลิกเข้าไปก็คือชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์ครับเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังนะครับไม่ตกเป็นเหยื่อขอบคุณครับ